สวัสดีค่ะ ชื่อออมสุพนิดาจันมูลค่ะ เรียน MA International Multimedia Journalism นะคะ อยู่ที่ Newcastle University ค่ะ แล้วก็วันนี้จะขอพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวชมเมืองว่าเรากินอยู่ใช้ชีวิตกันยังไง มีความสุขขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Quayside Sunday Market นะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่เป็นเหมือนตลาดนัดทุกๆวันอาทิตย์ ก็คือจะเปิดตั้งแต่9โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงนะคะ ก็จะมีทั้งแบบของกิน มีชา มีมิลค์เชค มีเครื่องดื่ม รวมไปถึงมีแบบของเล่นอะไรต่างๆ แล้วก็พวกเครื่องแต่งตัว เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ มีทุกอย่างเลยนะคะ ก็จะเป็นที่ที่แบบเราแบบชาวนักเรียนไทยมาเดินเล่นกันตลอดเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือ Wilko นะคะ เป็นเหมือนแบบ ร้านที่ขายพวกข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นปลอกหมอนที่นอนถ้วยจานชามมาหาที่นี่ได้หมดเลยนะคะ มีทุกอย่าง ครบ แต่ว่าถ้าใครนะคะกลัวว่ามาอยู่ที่นี่แล้วคิดถึงอาหารไทยแล้วก็ไม่อยากเข้าร้านอาหารไทยบ่อยๆ ก็คือสามารถที่จะมาเลือกซื้อของนะคะที่ร้านแบบ Asian แบบนี้ได้ เพราะว่าเขาก็จะเหมือนขายของชำแล้วก็ขายพวกของสดของแห้งจากประเทศต่างๆ ไม่ว่าแบบจะเป็นประเทศไทยของเราก็มีญี่ปุ่นจีนเกาหลี เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวมาอยู่ที่นี่ทำอาหารเป็นทุกคนแน่นอนนะคะ ค่ะอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างของร้านอาหารไทยนะคะที่อยู่ใน Newcastle แต่จริงๆ Newcastle มีร้านอาหารไทยเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแบบคิดถึงอาหารไทยหรือว่าประเทศไทย เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยก็จะกระจายอยู่ตามทั่วเมือง Newcastle เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ Thai House Cafe ค่ะ ก็อีกหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือ Poundland คือถ้าใครเคยมาที่อังกฤษเนี่ยก็คือน่าจะคุ้นเคยกับ Poundland เพราะว่าจุดเด่นก็คือส่วนใหญ่ข้างในเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา 1 ปอนด์ถึง 2 ปอนด์ 3 ปอนด์ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นราคาที่เป็นมิตรต่อนักเรียนอย่างเรามากๆเลยค่ะ คืออย่างข้างหลังเนี่ยนะคะก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่มากๆเลยของ Newcastle City Centre เนาะข้างในเนี่ยก็จะมีเสื้อผ้าแบรนด์ต่างๆ มีร้านอาหารอะไรเงี้ยค่ะ แต่เขาจะปิดเร็วนิดนึง จะปิดประมาณ2ทุ่ม เพราะฉะนั้นก็ต้องกะเวลาดีๆ ถ้าจะมาช้อปปิ้งนะคะ อันนี้ Eldon Square ค่ะของ Newcastle ค่ะ ค่ะที่ประเทศอังกฤษนะคะแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็จะมีรูปปั้นมีอนุสรณ์อะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่งที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะอนุสรณ์หลักของเราที่ Newcastle เนี่ยก็จะเป็นGrey's Monument นะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้คนเนี่ยใช้ไว้นัดพบกันเพราะว่าเป็นเหมือนจัตุรัสของเมืองเลยนะคะก็จะมี 4-5 แยกแต่ละอยู่ในใจกลางของ City Center คนก็จะมานั่งฟังเพลงนั่งชิลอะไรกันรอบๆตรงนี้อย่างถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยจะเห็นคนอยู่ตรงนี้กันเยอะมากๆเลยนะตอนนี้หนาวก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยมีคน จากที่เห็นนะคะความสูงเนี่ย 133 ฟุตเลยนะคะ และข้างบนสามารถที่จะขึ้นไปชมทัศนียภาพได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามี metro ด้วยนะคะ หรือว่ารถไฟใต้ดินนั่นเองนะคะ ซึ่งประเทศอังกฤษเนี่ย ก็จะไม่มีไม่กี่เมืองเท่านั้นที่จะมีรถไฟใต้ดินนะคะอย่างเช่นลอนดอนแล้ว Newcastle ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีรถไฟใต้ดินสามารถที่จะนั่งไปยังเมืองต่างๆ รอบๆเนี่ยได้ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เราเรียกกันว่า Northumberland Street นะคะ ซึ่งก็จะมีร้านค้ามากมาย มีธนาคารอะไรเงี้ยจะเป็นเหมือนย่านที่คนชุกชุมที่สุดชุกชุม <laughs> นะคะย่านที่คนชุกชุมที่สุดในNewcastle เลยนะคะ ตรงไปทางนั้นนะคะ ก็จะเป็นทางเดินไป มหาวิทยาลัยของเราเลย เอ๊ะ ถ้ามาอยู่ Newcastle แบบจะหนาวไหม เราควรจะเอาเสื้อโค้ทมาจากไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าไม่ต้องเลย เพราะว่านอกจาก Northumberland Street เนี่ยจะมีเหมือนสินค้ามากมายเนาะหลายช็อปให้ได้เลือกซื้อเสื้อผ้ากันแล้ว นี่เลยค่ะ Primark ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งนะคะ ที่ทุกๆคนเนี่ยมาเลือกช็อปเสื้อผ้าเสื้อโค้ทพวกเครื่องนอนอะไรต่างๆเนี่ยคือที่เดียวจบเลยนะคะ Primark เราก็มี และตอนนี้นะคะข้างหลังของเราค่ะก็คือ Newcastle University Main Campus ข้างหลังของออมเนี่ยก็จะเป็น King's Gate นะคะ หรือว่าเป็นตึกอำนวยการที่เขาก็จะอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะขอเอกสารทำ บัตรนักศึกษานะคะ แล้วก็เรื่องของการลงทะเบียนเป็นนักศึกษาอะไรเงี้ยต้องมาติดต่อที่นี่กันทุกคน ซึ่งวิธีการของเขาเนี่ยก็สะดวกมากๆ ก็คือมีเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมาช่วยอำนวยความสะดวกให้เราในทุกๆอย่างเลยค่ะ ค่ะเห็นตึกข้างหลังนี้นะคะ คือตึก NUSU นั่นเองค่ะ NUSU ย่อมาจาก Newcastle University Student Union นะคะ หรือว่าเป็นเหมือน Society เป็นสมาคมให้กับนักศึกษาของ Newcastle เนี่ยได้เข้ามาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่ง NUSU เนี่ยเขาก็จะมีอะไรให้บ้าง มีทั้งคอนเสิร์ตฟรีถัก knitting เล่นฟุตบอลซีรีส์ซึ่งนักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าไป ดูในเว็บไซต์ได้ว่าเดือนนี้เดือนหน้าอะไรเงี้ยมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ NUSU เขาจัดเนาะ NUSU เนี่ยเขาก็จะดูแลนักศึกษาดีมากๆด้วยค่ะ เห็นตึกข้างหลังสวยๆ แบบนี้นะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของ Newcastle University Main Campus นะคะ ซึ่งที่ต้องบอกว่าเป็น Main Campus เนี่ย เพราะว่าเรียนจบเนี่ย เขาก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ มหาลัยสวยไหมจ๊ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการพาชมเมือง Newcastle นะคะ แล้วก็พาชม campus นะคะของ Newcastle University ด้วยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็จะอยากมาเรียนที่นี่กันนะคะ เพราะว่าเราใช้ชีวิตกันสนุกมีความสุขเรียน happy มากๆ แล้วก็มหาวิทยาลัยสวยมากๆด้วย วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้า เมื่อไหร่ไม่รู้ สวัสดีค่ะ ที่
Sorry.
ใช้ในชีวิตประจำวัน
Jolly jolly.
ก็จะเป็นประเทศที่เป็นประเทศบ้านเราแบบ Sorry. Hi Rosie.